Are you ready?
สวัสดีครับ พบกับผมมินคุงกับรายการ FD Gender Studio วันนี้เรามาอยู่กับเกมแม่งติดใหม่ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Garry mods Map Horror กันต่อนะครับผมกับ map ShaDow น่าจะชื่อว่า ShaDow นะ ถ้าไม่ใช่อะไรก็เดี๋ยวผมก็เขียนไว้ด้านล่างครับไปลุยกันเลย เอ้ย กด V เฉย Fuck you. Who are you? Oh shit.
Is anyone there?
นี่ครับ ShaDow.
Please open the door. Hurry.
Open the door, hurry. Who are you? Fuck you. Fuck you, bitch. เรามีไฟฉายครับ อย่าไปกลัว เราอย่าไปกลัว ขี้เกียจอะไรมึง What the fuck? เดี๋ยว กูมีอาวุธไหมเผื่อมันเป็นซอมบี้เซอร์เผื่อมันเป็นเกมแนว Horror Survival เปิดไม่ได้ Do something block the door. You car. Get the car. นะครับผม เนื่องจากมันเป็น เฮ้ยอุ้ย เสียง Hello guys. Fuck you guys. Fuck you. The blood. Hello guys. Shadow. เฮ้ย fuck you. มีชั้นสองยัง rock rocket ไปไปโอ้โอ้โอ้ It gets to the left off. Oh fuck. Ah! Ah! Do crossbow. Crossbow. Alien incoming. Fuck you. โอเค ทางนี้ไม่ได้ Do something fish. ไอ้เหี้ยพ่อง ShaDow Hello guy. Jason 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 what the motherfucker. Hello motherfucker. ไม่มี nothing.
Fuck มันจะมาอีกไหมไอเอเลี่ยนนั่น No แล้วกูต้องทำง่าย ทำไงล่ะครับ ต้องทำลายเหรอ มีอะไรทำลายได้มั่ง อ๋อเจอละ ปุ๊ด เฮ้ย ปีเตอร์ไม่ใช่ Okay, I can open. อย่า เด็กดอก Fuck you ปี๊บปี๊บปี๊บ ฟาดแม่งฟาดปุ๊บ Thank you motherfucker. Hello motherfucker. Hello motherfucker. Oh shadow bitch. Lag lag lag. เอ้ย shadow อ้า ปีปาปูปาปาปูปีปาปูปาปูปูปาปูปาพอง พองกระต่าย Back to the home. God damn it. เฮ้ยเออเป็นไงล่ะซ่ากูปิดทัน เด็กตาย โอ้ย What is it โอ้โหแหลกเลยวะ อ๋อไม่ใช่ภาพลวงตา เดี๋ยว เดี๋ยว เอ้ย เดี๋ยวดิ อ้าวเชื่อมต่อกัน ฮัลโหล I can do เดี๋ยวนะ กี้เหมือน พอดี น้ำมัน Fuck you bitch grass I got a key. Got a key. Oh. What the? Admission area. Please take a while to relax. There's cookie and pass by the door. Adi. Little pony. I'm the little pony, little pony, little pony. Hello. Hello guys.
Take a cookie, take a cookie. Why did you eat the <coughs> ทำไมมึงแดกจาน Water can, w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 ater can. โอ้ fuck อีกแล้ว โคตรรีแลกซ์เลยมึง เปิดไฟ Hello everybody here. Fuck you bitch. What the fuck? เออเออเอ้ย no no อ้าวอ๋อ I'm not the expert. อะไรวะ งง งงแป๊บ ไม่มีอะไรอ่ะ ก็ไม่มีอะไร Nothing is different. You got a crossbow. Hello. Hello. โอ้ โอเคครับผม ถ้ารอบนี้ผมกลับไปแล้วยังไม่มีอะไร ผมจะเลิกเล่น ไอ้เหี้ยเนี่ย รู้สึกจะจบ chapter 1แล้วมั้ง chapter 2มันมาแล้วล่ะ แต่ผมยังไม่อยากเล่น ฮึอ่ะงั้นผมขออนุญาตเลยแล้วกัน เพื่อทดสอบ เพื่อเช็คว่านี้คือจบ chapter ยัง หาง ไม่ใช่ ทะลวง Fuck you กด C ค้างไว้ Skin background delete โอ้ โอเค guys มันจะมีไอ้เหี้ยนี่อยู่ข้างในใช่ไหมขออนุญาตแบ็คแป๊บหนึ่ง อันดู แล้วมันทำไงถึงแม่งจะเปิด มาเจอวะ ของงงแป๊บ เนื่องจากว่าผมเจอ เจ้าเฮียนั่นแล้วแต่ผมยังไม่เข้าใจว่าระบบกลไกมันเป็นไง ไม่เป็นไรแบบเฮ้ยอะไรวะอ๋อโอเคสวัสดีครับ หลบทางให้ผมหน่อย ขอบคุณไม่มี ฮัลโหล The shoe pick up ปิ๊บ หาเสื้อ เฮ้ยแก้ว ก็ key pick up ตึ๊บเฮ้ย ไอตัวเดิมอีกอ้าวเฮ้ย fuck you มึงบอกให้กูเปิดหันหลัง Doctor who are you fuck you bitch กระแทกแม่ง เฮ้ย slow motion ตืดตืดตืดหวัดดีครับคุณทหารทำไมผมโอ้ยตีหน้าแหกอีกแล้วขออนุญาตเดินไปก่อนแป๊บหนึ่งนะครับครับ กูหนีอะไรไม่ได้เลยใช่ไหม ไม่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  เอ้ย ปิดประตูใส่กูด้วยกูวิ่งไปทางนู้น มึงตามกูไม่ได้หรอกไอ้ซอมบี้เหี้ยเวรระยำผมเห็นเหมือนจะมีอาวุธอยู่ตรงนั้นนั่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 นกูเร่ง speed หน่อยแล้วกันเฮ้ย แม็กเนี่ย ชิง Shut the fuck up อ้ายอ้ายอ้ายอ้าว เอ้ยเดี๋ยวผมลืม ปรับ เอาอาวุธได้อะ ชิบหายละ ก็ได้ขี้ ผมลืมเอาไอ้นั่นมา ที่มันปรับอาวุธได้ผมลืมโอ้ fuck you fuck you dead get the ammo เริ่มเป็นซอมบี้ survival แล้วเออ กูจะได้ไม่ต้องกลัวอีกต่อไปยา นี่เนี่ย C4 C4 แล้วไงต่อ แล้วผมก็ต้องหาสิ่งที่ จุดชนวน C4 ไอ้มึงอยู่ไหนวะ ตัวจุดระเบิดที่ C4 อ๋อปืนยิงเข้าใจละ บุ้มเรียบร้อย เอ้ยนาซี หน้าแม่งเหี้ย แป๊ะแป๊ะ อะไรวะ ขึ้นไปเนี่ย อุ้ยนั่นไงกูว่าแล้วไม่ต้อง teleport กู ShaDow จบ chapter 1สักทีโอ้ สวัสดี Wake up and you can property ShaDow นะครับผมดูเครดิตครับดูเครดิต เราเข้าไปดูใกล้ๆไม่ได้นะครับผมเขา ulti ไว้ดูเครดิตครับ ง่ายๆคือมันสร้างทั้งเกมไอ้คุณ อาคูมาคิระใช่ไหม Next chapter will be long I promise long นะผมมันมาแล้วล่ะแต่ผมยังไม่อยาก cast ไงผม cast ดีพอจบ สวัสดีครับ To be continue เอาไปดี Yeah fuck you bitch เดี๋ยวคุณต้องรีบหยุดก่อนที่มันฉากเราจะมา
Your hands up.